อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจใคร พึ่งเขามากเท่าไหร่ ระวังเขาเอาคืนมากกว่านั้น หลังจีนประกาศกว้านตุนอาหารโลก ภาวะเศรษฐกิจโลกแบ่งขั้วและความเสี่ยงสงครามการค้ารอบใหม่ที่อาจรุนแรงขึ้นทำให้จีนที่เคยมีบทเรียนจากสงครามการค้ารอบที่แล้วกำลังมองหาแหล่งอาหารใหม่ๆทั่วโลกเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าจากประเทศตะวันตกและรักษาความมั่นคงทางอาหารขณะเดียวกันก็ทำให้ประเทศที่กำลังพัฒนาทั่วโลกคิดว่าตัวเองน่าจะได้ประโยชน์ตามไปด้วยแต่หารู้ไหมนั่นคือดาบสองคมยกตัวอย่างบราซิลซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตพืชผลการเกษตรรายใหญ่สามารถชิงส่วนแบ่งตลาดข้าวโพดและถั่วเหลืองจากสหรัฐมาได้ในขณะที่รัสเซียก็ได้เพิ่มปริมาณการส่งออกธัญพืชน้ำมันพืชและเนื้อสัตว์ไปยังจีนอย่างมีนัยสำคัญการที่จีนเป็นผู้นำเข้าสินค้าเกษตรรายใหญ่ที่สุดของโลกทำให้มีอำนาจในการต่อรองทางการค้าสูงและภาษีศุลกากรกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการตอบโต้ทางการค้าหากสถานการณ์ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนและสหรัฐทวีความรุนแรงมากขึ้นจีนก็จะสามารถรับมือได้ดีขึ้นเนื่องจากได้เตรียมความพร้อมในการกระจายความเสี่ยงท่ามกลางการค้าที่ผันผวนในขณะที่เวียดนามมีการส่งออกกุ้งมังกรหรือกุ้งล็อบสเตอร์ไปจีนตั้งแต่ปี 2543 แต่จุดพลิกจริงๆเวียดนามเพิ่งเริ่มขึ้นในปี 2563 หลังจากที่จีนมีข้อพิพาทกับออสเตรเลียและมีคำสั่งระงับการนำเข้ากุ้งมังกรจากที่นี่ทำให้เวียดนามกลายเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่แทนรองรับความต้องการบริโภคของชนชั้นกลางในจีนที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องและขึ้นแท่นเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในปัจจุบันโดยเวียดนามมียอดส่งออกในปี 2517 เพิ่มขึ้นถึง 1,355% จากปีก่อนเกษตรกรรายหนึ่งของเวียดนามทางตะวันออกเฉียงเหนือได้กล่าวว่ากุ้งมังกรกว่า 90% จากที่นี่ล้วนถูกส่งออกไปยังจีนโดยคนในหมู่บ้านพึ่งพาจีนเกือบทั้งหมดนอกจากกุ้งมังกรแล้วจีนยังได้เปิดโอกาสทางการค้าให้สินค้าเกษตรอื่นๆของเวียดนามโดยมีการปรับมาตรฐานและอำนวยความสะดวกในการส่งออกสินค้าข้ามพรมแดนทำให้การค้าระหว่าง2ประเทศเติบโตอย่างแข็งแกร่งในปีที่ผ่านมามูลค่าการค้าทวิภาคีระหว่างเวียดนามและจีนเพิ่มขึ้นถึง 19.3% แต่ระดับ 200,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 7 ล้านล้านบาททางด้านทวีปแอฟริกาคือแหล่งนำเข้าพืชตระกูลถั่วทวีปแอฟริกากำลังได้รับความสนใจจากจีนในฐานะแหล่งวัตถุดิบทางการเกษตรที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นเมล็ดงา เม็ดมะม่วงหิมพานต์ผลไม้และเนื้อสัตว์ นอกเหนือไปจากการเป็นแหล่งวัตถุดิบด้านโลหะและแร่ การเปิดตลาดให้กับสินค้าเกษตรจากแอฟริกาใต้ ซิมบับเว แทนซาเนีย และมาดากัสการ์ สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของจีนในการกระจายความหลากหลายของการนำเข้า สงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐในปี 2561 ส่งผลกระทบต่อการค้าถั่ว โดยจีนได้กำหนดภาษีนำเข้าถั่วจากสหรัฐเพิ่มขึ้น ทำให้ราคาถั่วในตลาดจีนสูงขึ้นอย่างมาก ผู้ประกอบการจีนจึงต้องหันไปหาแหล่งวัตถุดิบอื่นๆ เช่นแอฟริกา ซึ่งมีศักยภาพในการผลิตถั่วหลากหลายชนิด และมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความต้องการบริโภคถั่วในจีนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้จีนนำเข้าแมคคาเดเมียจากเคนยาในปี 2517 เพิ่มขึ้นถึง 132% จากปีก่อนหน้า จนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ โดยเกษตรกรผู้ปลูกแมคคาเดเมียในเมืองเอมบูเรียกถั่วชนิดนี้ว่าเป็นทองคำสีเขียว หลังจากที่ตลาดในประเทศเจอกับวิกฤตการณ์ที่ย่ำแย่ในช่วงโควิด -19 จนเกษตรกรหลายรายแทบจะโค่นต้นแมคคาเดเมียทิ้ง แต่ความต้องการถั่วในจีนที่เพิ่มมากขึ้นช่วยพลิกสถานการณ์ให้ราคาพุ่งสูงขึ้นถึง 7 เท่า ทำให้เกษตรกรตัดสินใจสร้างโรงงานแปรรูปมูลค่า 1 ล้านดอลลาร์และเพิ่มกำลังการผลิตเป็น 2 เท่า ประเทศโบลิเวียในปี 2562 เจ้าหน้าที่ศุลกากรจีนเดินทางไปยังโบลิเวีย เพื่อประเมินด้านคุณภาพและความสะอาดของโรงงานแปรรูปเนื้อวัว โดยโบลิเวียลงทุนเงินจำนวนมากในการจัดเตรียมล่ามและจ้างผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เกี่ยวกับข้อกำหนดด้านสุขอนามัยของจีนมาช่วยเตรียมเอกสารต่างๆ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานที่จีนกำหนด ความพยายามทั้งหมดนี้บรรลุเป้าหมาย เมื่อจีนเปิดตลาดให้กับปศุสัตว์โบลิเวียในปีเดียวกันทำให้ปีที่ผ่านมาจีนนำเข้าเนื้อวัวจากโบลิเวียเพิ่มขึ้นถึง 55%จีนมีระบบการลงทะเบียนควบคุมที่เข้มงวดสำหรับการนำเข้าเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆ และดูแลรายชื่อบริษัทที่ได้รับการอนุมัติให้ส่งออกได้ โดยจีนให้เหตุผลเรื่องการควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยของอาหาร รวมถึงป้องกันการแพร่ระบาดของโรคแต่หลายฝ่ายมองว่าระบบนี้ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการค้า เพื่อให้จีนมีอำนาจต่อรองกับประเทศคู่ค้า และเอื้อประโยชน์กับประเทศที่เป็นมิตรด้วยมากกว่า แม้จีนจะเผชิญภาวะเศรษฐกิจซบเซาและปริมาณเนื้อสัตว์ในประเทศที่ล้นตลาด แต่ก็ยังมีการขยายการนำเข้าเนื้อสัตว์จากต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง การออกใบอนุญาตส่งออกใหม่ๆอย่างเช่น โรงงานไก่ในประเทศไทย หรือการกลับมานำเข้าเนื้อแกะจากอุรุกวัยและเนื้อหมูจากรัสเซีย สะท้อนให้เห็นว่าการอนุมัติเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการบริโภคภายในประเทศเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีนัยยะสำคัญทางการเมืองที่ซ่อนอยู่ และล่าสุด ประเทศไทยได้เปิดเผยถึงการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยไปจีนในเดือนธันวาคม 2567 การส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยในเดือนธันวาคม 2567 เพิ่มขึ้น 7.8% กลับมาขยายตัวในรอบ 14 เดือน โดยตลาดส่งออกสำคัญที่มีมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้น อันดับหนึ่งก็ได้แก่จีน เพิ่มขึ้น 25.1% สหรัฐเพิ่มขึ้น 14.8% อินโดนีเซียเพิ่มขึ้น 55.9% ออสเตรเลียเพิ่มขึ้น 9.3% และเนเธอร์แลนด์เพิ่มขึ้น 72.6% ส่วนการส่งออกมันสำปะหลังทั้งปี 2567 มีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ 3,133.4 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 110,276 ล้านบาท โดยมูลค่าการส่งออกแป้งมันสำปะหลังและ Dextrin Modified Starch อื่นๆ เพิ่มขึ้น 8.2%และ 1.8%แต่มันสำปะหลังอัดเม็ด มันเส้น และผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังอื่น อย่างเช่น สาคูจากแป้งมันสำปะหลัง กากมันสำปะหลังกลับลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังที่สำคัญของไทย 5 อันดับแรก อันดับ 1 ก็ได้แก่จีน สัดส่วนอยู่ที่ 51.4%รองลงมาคือญี่ปุ่น 9.4%อินโดนีเซีย 7.4%ไต้หวัน 5.1%และมาเลเซีย 4.1%และล่าสุดประเทศไทยก็ขอให้ผู้นำเข้าจีน ช่วยรับซื้อมันสำปะหลังของไทย ที่ผลผลิตกำลังทยอยออกสู่ตลาดมาก โดยเน้นไปที่อุตสาหกรรมขั้นปลายที่มีศักยภาพอย่างเช่น อุตสาหกรรมแอลกอฮอล์ อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ อุตสาหกรรมกาว และอุตสาหกรรมกระดาษ มีการซื้อขายอยู่ที่ 4.4 แสนตัน หรือมูลค่าประมาณ 5,314.95 ล้านบาท และมีการลงนาม MOU ระหว่างผู้ประกอบการไทยกับ cofco ยักษ์ใหญ่การค้าสินค้าเกษตรของจีน อยู่ที่ปริมาณ 5.4 แสนตัน มูลค่า 3,489 ล้านบาท รวมทั้งสิ้น 9.8 แสนตัน รวมมูลค่าทั้งสิ้น 8,083 ล้าน ซึ่งคิดเป็นหัวมันสดอยู่ที่ 2.98 ล้านตัน แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากตลาดจีนมีความต้องการมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์มากขึ้น ก็ทำให้ชาวจีนหันมาให้ความสำคัญในการเพาะปลูกมันสำปะหลังมากขึ้นตามไปด้วย และจีนเองยังมีการนำเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาช่วยในการเพาะปลูกทำให้การผลิตมันสำปะหลังสามารถยกระดับขึ้นไปอีกขั้นในอนาคต และจีนก็ยังมีความได้เปรียบมากกว่าประเทศต้นแบบในการเพาะปลูกมันสำปะหลัง โดยเฉพาะในเรื่องของต้นทุนการขนส่ง เพราะเพียงแค่ขนส่งเพื่อจำหน่ายตลาดภายในประเทศของตัวเองเท่านั้น ความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดเดียว แม้ว่าการเข้าถึงตลาดจีน จะเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่สำหรับผู้ส่งออกมันสำปะหลังหรือว่าสินค้าเกษตรต่างๆทั่วโลกแต่การพึ่งพาตลาดขนาดใหญ่ขนาดนี้มากเกินไปก็อาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงที่คาดไม่ถึงในอนาคตในขณะที่เศรษฐกิจจีนกำลังเผชิญกับความท้าทายและการฟื้นตัวที่ช้าลงอุปสงค์ภายในประเทศก็ลดลงได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ส่งออกที่พึ่งพาตลาดจีนเป็นหลักนอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการค้าได้อย่างรวดเร็วทำให้ผู้ส่งออกต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนและความเสี่ยงในการเสียตลาดและล่าสุดในกรณีศึกษากรณีของเวียดนามเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนถึงความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นแม้ว่าเวียดนามและจีนจะปรับปรุงความสัมพันธ์กันแล้วนับตั้งแต่เคยเกิดสงครามในอดีตแต่ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่สามารถสร้างความตึงเครียดและอาจส่งผลกระทบต่อการค้าระหว่างสองประเทศได้ตลอดเวลาก็พอกล่าวโดยสรุปได้นะครับว่าการที่มันสำปะหลังของไทยเราเข้าไปพึ่งพาตลาดจีนเป็นหลักเกือบทุกๆสินค้าที่เกิดจากมันสำปะหลังนั่นก็ย่อมมีโอกาสที่ไทยอาจถึงทางตันโดยเฉพาะเรื่องของราคาหัวมันสดในประเทศได้ในอนาคตเพราะถ้าหากว่าจีนสามารถทำการปลูกมันสำปะหลังภายในประเทศตัวเองได้ดีแบบเกิน 100% ทั้งคุณภาพและปริมาณการนำมันสำปะหลังของจีนไปทำสินค้าต่างๆจากมันสำปะหลังก็ย่อมตามมาและเมื่อถึงเวลาการสั่งซื้อนำเข้าจากไทยก็อาจจะลดน้อยถอยลงและก็ต้องไม่ลืมว่าในขณะนี้จีนเริ่มเดินหน้ากว้านกักตุนสินค้าการเกษตรทั่วโลกแล้วอีกหน่อยเวียดนามคู่แข่งอันดับหนึ่งของไทยรวมถึงอินโดนีเซียหรือประเทศอื่นๆที่สามารถผลิตมันสำปะหลังได้ก็คงหนีไม่พ้นอุ้งมือของจีนเป็นแน่ดังนั้นไทยควรเริ่มที่จะกลับหันมามองตลาดมันสำปะหลังในประเทศบ้างจะดีกว่าหรือไม่อย่างเช่นการช่วยผลักดันให้ภาคปศุสัตว์และผู้ผลิตอาหารสัตว์ใช้มันเส้นในการเลี้ยงดูสัตว์และผสมสูตรอาหารสัตว์ให้มากขึ้นหรือการช่วยผลักดันให้มีการนำไปเป็นส่วนผสมทำน้ำมัน E20 มากขึ้นหรือให้มีการรวมกลุ่มการผลิตมันเส้นขึ้นในแต่ละภูมิภาคเพื่อที่เกษตรกรจะได้มีรายได้จากการขายมันเส้นมากขึ้นกว่าการขายหัวมันสดที่เป็นอยู่ในขณะนี้สุดท้ายตอง8อยากฝากคำกล่าวเตือนของบุคคลท่านหนึ่งในอดีตของจีนซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของจีนบุคคลท่านนั้นก็คือเสี่ยวหูตู้ตั๋วท่านได้กล่าวเตือนลูกหลานท่านไว้ว่าการทำธุรกิจอย่าเข้าใกล้เสือขาวครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ